ให้ลูกชายพาไปซื้อของจ้ะทุกคน ออกจากหมู่บ้านไปกับลูกชายค่ะ ลูกชายเป็นพลขับ เพิ่นสิเปลี่ยนรถเด้บาด เพิ่นสิเอาคันนี้ลงเมือเด้มื้อนี้ เที่ยวนี้ปีใหม่จั่งเจอกัน ไอ้พารวยเจ้าดำนี่ เอาคันนั้น อีซูซุหยังหำตัวนั้น เขาเรียกอะไร ฮะ สิเอาคันนั้นไว้ จอดไว้ก่อน สิเอาคันนี้ไปวิ่ง มันจอดนานแล้วคันนี้ ตั้งแต่ซื้อมาจนงวดสิเบิดล่ะ บ่ได้ใช้จักเทื่อทุกคน อุ้ย เบิ่งแหน่หำละ ให้ลูกชายพาไปตลาดปทุมราช บ่ได้ไปในเมืองดอก ปทุมราชนี่ ยายพาเหมาขี่สำบายแล้วคันนี้ ผู้เฒ่าติดใจ ไปกับลูกชายค่อยทุกคน ไปซื้อของปทุมราชจ้ะ มื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นสิเมือแล้วเด้ เพิ่นสิลงเมืออู่ต่อเรือแล้ว อยุธยา ไปทำงาน ขึ้นมาเบิ่งยายเฒ่า ไม่สบาย เบิ่งแหน่ บรรยากาศอึมครึมเด้ทุกคน มืดครึ้ม รินตลอดเลยฝนน่ะ อึมครึม อึมครึมค่ะทุกคน สิไปเติมน้ำมันไสล่ะลูก
เติมอยู่ในบ่
ปทุมราชบ่ ขากลับบ่ อยู่ทางใต้เด้เนาะ หรือทางเทิงวะ ทางเทิงเนาะ โอ้ บ้านกล้วย บ้านกล้วย พี่แก้วลาวพักอยู่ตรงนั้นบ่ เทียม อบต. โนนงาม ปทุมราช ไปปทุมราชวงศา เอาเสือไปรถไปเปลี่ยนลมตอนใดนี่
เดี๋ยวไปนี่ละ มาแต่ปทุมราช
หม่องหน้าอันเรือนจำพู้น ไปเปลี่ยนหม่องนั้นน่ะ เอาไฮโดรเจน ไฮโดรเจนเนี่ยเนาะ เขาเอิ้นออกซิเจน ไฮโดรเจน บรรยากาศดีๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บ่ฮ้อนดีคือหยังนี่ แดดบ่มีส่องเลย เป็นอย่างนี้มาเป็นเดือนแล้วทุกคน เป็นเดือนแล้ว เป็นแบบนี้ ครึ้มๆ